เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Errol อันดับ 1 ประเทศไทย ชื่อว่า YT Midfire นะครับ ก็เป็น Errol อันดับ 1 ที่ผมคุ้นมากนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยมาทำคลิปหนึ่งๆกับผมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแบบนานมากนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็อยู่อันดับ 1 ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตการเดินเกมของ Errol อันดับ 1 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Errol อันดับ 1 คนนี้เนี่ยเขามีวิธีการเดินเกมยังไงนั่นเองนะครับ เล่น Errol ไปทั้งหมด 1,286 เกมอัตราชนะ 58.2% นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป 358 เกมอัตราชนะ 52.5% นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ขอคนละ 1 ไลค์ 1 ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจเติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID เท่านั้นทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gastopup การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า 50,000 คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ LINE และแฟนเพจ Gastopup คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ rune ผมจะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับ ส่วนไอเทมเนี่ยเรามาดูพร้อมกันในเกมนี้นะครับว่าเขาจะออกเป็นไอเทมอะไรบ้างนะครับ ในเกมนี้ก็มีบิวเป็นดาบแดงแทนตัดเลือดนะทุกคน เริ่มเกมมาก็จะอัพไปที่ skill 2ฟาร์มนะครับ skill 2เนี่ยผมมองว่ามันดีมากเลยนะทุกคน คือต้นเกมเนี่ยอีกฝั่งเขายังไม่มีตัดเลือดใช่ไหมแล้วถ้าสับโดนหลายๆตัวเนี่ยเลือดเด้งเยอะมากนะครับ ฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จนี่วิ่งเข้า buff แดงเลยนะครับ เหมือนว่า roam อีกฝั่งเขาจะรู้นะ ซีเนียลมาแล้วไง มาครับมาคนเดียวแต่ว่าเพื่อนมาซ้อนอีก2คนนะ โดดแล้วด้วย เอาอย่างนี้จะเหลือเหรอ first blood ไหมเรียบร้อยครับ คือซีเนียลเขาโดดแล้วเขาก็ไม่มี skill หนีนะ เอาแล้วใครได้ buff แดงวะเนี่ย เมื่อกี้ก็ลืมสังเกตนะครับ น่าจะไฮยาเตะหรือเปล่า ต้นเกมก็นัวกันแล้วนะครับ อีกฝั่งเขาไม่ยอมนะเขามาเวทต่อ มีกี่ตัวครับ สับ2ไงเอานาคอสมารับแทนนะครับลิเลียตายไป1เหมือนว่านาคอสน่าจะจุกได้นะ ไปแล้ว <laughs> จับยากนะครับ นาคอสเขามี skill หนีค่อนข้างไกลนะ เอาซีเนียลอีกแล้ว เจ้าเดิม ตัวที่2หรือเปล่า เรียบร้อยครับผม คือเปิดมาต้นเกมเนี่ยยังไม่ทันได้ฟาร์มกันเลยนะครับ บวกกันแล้วนะทุกคนเกมนี้ เดือดมากนะครับ พอขึ้นเป็นขวานฟาร์มขั้น2เนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากัน CC ต่อเลยนะครับ Object 2 นาทีใกล้แล้วนะครับลิเลียเสีย flick แล้วด้วยช็อตนี้ เลือกเปิดเป็น Object Dark นะครับ เพราะว่าขึ้นไปเลนบนไม่น่าทันนะ trade Object ไปครับช็อตนี้ ซีเนียลโดดมาหรือเปล่า ถ้าโดดมานี่ผมว่าน่าจะตัวที่3นะ เวทฟ้าต่อเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่มีใครมากันด้วยนะทุกคน เรียบร้อยครับผมบัฟไปแล้วนะคอส โอเมนมาไม่ทันนะ ได้ไหม โอ้แต่บัฟฟ้าฝั่งเขานี่ก็นัวเหมือนกันนะครับ ไหวนะ เอาดี 3-2 นะครับ แล้วนาคอสซีเนียลลง ไม่น่ารอดนะครับ อย่าบอกนะว่ารอด นิดเดียว แพนด้า นี่ไงโดนพันนิดอัดหน้าไปนะครับ ตายด้วยพันนิดนะทุกคน ชิ้นต่อไปเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น Spear of Longinus เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย timing ป่าอีกฝั่งเขาเสียแล้วนะ buff โดนเข้ารัวๆเลยนะครับ นาคอสไม่น่าได้ฟาร์มละ Errol นี่เป็นตัวต้นถึงกลางเกมนะครับ ต้นเกมนี่โหดมากนะทุกคน อาเลเตอร์ก็จับซีเนียลครับ เรียบร้อยครับผม ซีเนียลนี่แหละดูน่าสงสารนะ เห็นแต่ละช็อตนี่โดนฆ่าตลอดเลยนะครับ Errol เนี่ยเขาก็จะอัพไปที่ skill 2นะครับ เน้นอัพไปที่ skill 2นะ โอ้โห ตรงกลาง mage โดนลุมนะครับ ฟาร์มไปก่อนนะครับ 4 นาทีเอง เราแพนด้าเข้าไปคนเดียวนะครับ ออกได้หรือเปล่า ยังออกได้นะครับ มีไฟไหมช็อตนี้ เอาแล้วไงซีเนียลอีกแล้วนะครับ โดนตลอดนะเจ้านี้ เอาเสีย flick ครับ ulti ไล่เลย โหยกสวยจัด ยังไงสับสามไหม คาป้อมครับผม โหแล้วลัมเบอร์เข้ามาล้างสวยมากนะครับช็อตเมื่อกี้ คุณภาพจริงๆนะครับ สวยมากเลย สับสามในป้อมอะ เวท buff แดงต่อเลยนะครับ อย่าให้นาคอสได้นะ ตอนนี้ก็ปาไป 5 kill แล้วครับผม แล้วก็ได้ Spear of Longinus แล้วนะครับ ได้ป้อมบนต่อด้วยนะ timing ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็มาตี object มังกรต่อเลยนะครับ 5 นาทีนี่ทำได้หลายอย่างเลยเนี่ย เงิน 3,900 นะครับผม อันนี้ก็ทำ creep เลนบนสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงครับช็อตนี้1-2 ไม่ไหวนะ ต้องถอยกลับมาตั้งหลักก่อนนะครับ ของยังไม่ได้แบบนำขนาดนั้น บวกไหมช็อตนี้ โดนโอเมนจับครับ ulti ใส่ โอ้ยังโดนขังไว้อยู่นะ โอเคครับ ได้ป้อมกลางด้วย แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เหมือนว่าข้างล่างจะมี fight กันนะทุกคน นาคอสตาย เดินมาปิดแล้วนะครับ ยอนนี่โดน ulti ยัดใส่เลย เรียบร้อยครับ อ้าวแล้วซีเนียลขาป้อมไหม ไม่เหลือนะทุกคนอย่างนี้ เตรียมกลับบ่อได้เลย เรียบร้อยครับผม6 คิว ได้ป้อมล่างเลยนะครับเนี่ย เดินเกมกันดีมากเลยนะครับ ทีมนี้ แต่ก็ต้องระวัง late game นะ เพราะว่า late game เนี่ยยังมีเทพยอนอยู่ด้วยนะครับ อันตรายนะ ยอน late game แล้วแบบมี ulti ซีเนียลรอ save อะ ถ้าจะลวงเข้านี่ผมว่าค่อนข้างยากนะครับ แต่ตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่นะ ถ้าจบได้เนี่ยก็ควรจะรีบจบนะครับ เข้าป่ามาฟาร์มชิวๆก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่มี fight นะครับ แยกหาเงินอะไรไปเนาะ Errol เขาก็แยกมาทำเลนล่างนะครับ
ส่งออกไปแล้ว
ข้างบนก็ให้เพื่อนเล่นกันไปก่อนเนาะ ถ้าทำล่างสูงเนี่ยเผื่อแบบ fight แพ้อย่างนี้ป้อมก็ไม่แตกนะครับ โอกาสป้อมแตกน้อยมากเลยนะ ถ้าเราแบบดัน wave มาสูงๆนะครับ ชิ้นต่อไปเขาก็จะขึ้นเป็น Frost Cape นะทุกคน ข้างล่างมา4ตัวเลยนะ แล้วข้างบนโอเมนตัวเดียวน่ะ อย่างนี้ก็เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้แล้วซีเนียลลงมาด้วยนะครับ ตัวแถมปะเนี่ย ไม่น่ารอดนะครับ ulti ไล่แล้ว สับไปครับผม แตกคู่นะครับ การที่ขึ้น Frost Cape มาเนี่ย โอกาสไล่ฆ่าพวก carry กับ mage มันก็ง่ายขึ้นนะครับ อย่างยอนอย่างเงี้ย ถ้าเขาเสีย flicker ไปแล้วเนี่ย โอกาสรอดน้อยมากนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนมารับนะ โดน Frost Cape slow ไปนี่ก็เดินกันไม่ออกแล้วนะครับ นี่เขาก็มาเอา object มังกรนะ ยังไม่ตายเลยนะครับเกมนี้ 9 นาทีละ ใกล้เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ ตอนนี้ teamfight ฝั่ง Errol เนี่ยเขาค่อนข้างได้เปรียบนะครับ มีอเลเตอร์ช่วยจับด้วยนะทุกคน ถ้าจับพวกนาคอสหรือว่าพวกโอเมนลิเลียอย่างเงี้ย ก็ได้เปรียบแล้วนะครับ แล้วให้ Errol เข้าถึงยอนเนี่ย ผมว่ามันก็ง่ายนะ ข้างบนโอเมนตัวเดียวนะครับ มาเน้นป้อมล่างเลยเนี่ย ซีเนียลวัดไม่ไหวนะซีเนียล โดนคาป้อมหรือเปล่า เสีย flick ก็ด้วยครับ นี่ไงโดนคาป้อมครับผม แล้วจะเอาต่อนะ ยืนแบบชิวๆเลยนะครับข้างล่าง 7-0 แล้วครับตอนนี้ เวฟเข้าสวยมากเลยนะครับ ยังไงยอนคนเดียวด้วย เรียบร้อยครับ ถ้าไม่มี flicker นี่ก็ไม่มี skill หนีแล้วนะครับยอน นี้เขาน่าจะลงมาตี Object Dark ต่อนะครับ ต้องให้เพื่อนมาช่วยนะ อีกฝั่งรู้หรือเปล่า ต้องรีบตีนะครับ เขาเห็นละ โอเคครับ ตัวนี้ไม่โดนล้านนะ แต่เหมือนว่าใน minimap อเลเตอร์จะโดนนะครับ นี่ไง เล่นต่อไหม ต้องถอยนะครับ ข้างบนเพื่อนก็เก็บโอเมนมาได้นะครับ แลกกันไปคนละตัว ตอนที่ไม่มี teamfight เนี่ย Errol เขาก็จะแยกทำ wave นะครับ คือทำให้เลนมันสูงเลนนึงนะ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นดาบแดงด้วยนะครับ บอกเลยว่าพวกตัวบางๆโดนสับเนี่ยมีสะดุ้งนะ ฝ่ายฝั่งเขาก็แยกทำเลนสู้นะครับ นี้ต้องวัดกันที่จังหวะแหละ ล้างไปแล้วนะครับโลมอีกฝั่ง โหยอนเริ่มแรงแล้วไง damage มันเริ่มมานะทุกคน ยังไงครับ สับ2ที เสีย flick ไปแล้วนะครับ โหลัมเบอร์โดนเก็บไปแล้วไง ต้องถอยนะ โลมไม่อยู่นี่ค่อนข้างอันตรายนะครับ พอเริ่ม late เนี่ย ฝั่งนี้ก็เริ่มเล่นยากขึ้นนะครับ ต้องหาจังหวะเข้าตัว damage อีกฝั่งดีๆนะ ถ้าเข้าไม่ถึงนี่ค่อนข้างแย่เลยนะครับ เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับผมตอนนี้ Errol บอกจบตีแล้วนะครับ ulti ยัดซีเนียลเลย โอเคครับ ข้างล่างได้บาแลกแล้ว เอาย้อนคนเดียวน่ะ ยังไงครับ ไม่ทันนะซีเนียล save ไม่ทัน แต่ดูเลือด Errol เหลืออยู่ข้อหนึ่ง แต่อีกฝั่งเหลือ2ตัวนะครับช็อตนี้ ยังไงครับ จะกลับหรือว่าจะต่อ เอาต่อนะครับ ulti แล้วครับผม เรือยังเด้งได้อยู่ มาดิ โอเมน เพื่อนเก็บได้ไหม ไม่ไหวแล้วนะครับ Errol หมด skill แล้วนะ ต้องถอยนะทุกคน โอเมนก็ตายยากจริงๆเลยนะ กลับมาทำเลนก่อนนะครับ คือสับแป๊บเดียวเนี่ยเลือดเต็มแล้วนะทุกคน ดูดิ แล้วชิ้นสุดท้ายนะครับเขาก็จะขึ้นเป็นเกาะเกิดนะครับ เซต item ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆ ถ้าจะอยากเล่นเซต top 1เนี่ย ทุกคนไม่ต้องไปจัดตามก็ได้นะครับ แค่กดไปที่สมรภูมิแล้วกดใช้เนี่ย คุณก็ใช้ได้ทั้ง rune item พลังแฝงเลยนะ มันค่อนข้างสะดวกนะครับ โอเมนคนเดียวอเลเตอร์มาจับให้พร้อมนะครับ ซีเนียลลงแล้ว โห ต้องถอยนะทุกคน นี่สับไปเลือดเด้งนะครับ แล้วแพนด้าไปล้วงยอนให้แล้วนะครับช็อตนี้ ฮายาโดนจับด้วยไง โหไม่ไหวนะครับ ตอนนี้อยู่กับลัมเบอร์2คน เอาแล้วลัมเบอร์ยกแล้ว ulti ไล่เลยครับช็อตนี้ ลิเลน่ายังไง โดนฟอสเคปนะครับ วิ่งไม่ออกเรียบร้อย โอเมนต่อเลยครับผมช็อตนี้ เอาแล้วเข้าไปตีบ้านนะครับ ซีเนียลมาไม่ทันนะครับเรียบร้อยครับผม ก็จบลงแล้วนะครับเกี่ยวกับการเดินเกมของ Errol อันดับ1นะครับเกมนี้จัดไป9 kill โดยที่ไม่ตายเลยนะทุกคน จบได้ต้องรีบจบนะครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันยิ่ง late อีกฝั่งเขายิ่งโหดนะครับ ดาวนี้เป็นดาวที่54นะครับ MVP เลยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามของ Errol คนนี้นะครับเขาได้ฝากช่อง YouTube มานะครับผมช่องนี้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามให้เขาได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับใครที่อยากดูแนวทางการเดินเกมของฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ